อังคารคู่พระพฤหัสบดี อังคารคู่พระมฤตยู ราหูคู่พระมฤตยู ราหูคู่พระพฤหัสบดี เสาร์คู่ราหู จันทร์คู่อังคาร อาทิตย์คู่อังคาร อาทิตย์คู่เสาร์ ก็คือถอดออกมานะ 35 30 80 85 78 23 13 17 8 คู่นะคะ แล้วก็อาจารย์เขียนรายละเอียดไว้นะ อ่ะ ค่อยๆดูนะ ราศีเมษ 12 37 71 72 ราศีพฤษภ 50 30 80 35 85 นะคะ เยอะหน่อย เยอะหน่อย ราศีมิถุน 30 35 80 85 เหมือนกับราศีพฤษภนะคะ ราศีกรกฎนะคะ 23 21 ราศีสิงห์ 17 27 50 ราศีกัน 12 ราศีตุล 80 85 ราศีพิจิก 49 96 64 ราศีธนู 78 71 72 ราศีมังกร 12 73 17 27 78 ราศีกุม 78 ราศีมีน 85 87 57 นะคะ ครบแล้วนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆเวียนดูนะ อาจารย์ก็เน้นเหมือนชุดแรกนั่นแหละนะคะ คือ 78 85 57 นะ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 80 30 35 ชุดที่ 3 12 17 27 แล้วก็ 37 และ 4996 แล้วก็ 64 ค่ะ ก็ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดี ถูกรางวัลมั่งคั่ง ร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ